โอเคก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีหมู่เพื่อนลุงป้าน้าอาและครูทุกคนที่หลงติดกับดักมาเบิ่งคลิปข่อยในตอนนี้เนาะสำหรับมื้อนี้มาพบข่อย bukh studio ตอนนี้เรามาอยู่กับรถอ่ามาร์คอ้าวกูคือตกอ่ะไอ้สัตว์เชี่ยตอนนี้เราก็มาอยู่กับรถ Mark ทู ของข่อยเนาะมื้อนี้ข่อยจะมาแต่งรถ Mark ทู ของข่อยได้ซื้อมาบางเมื่อคืนนี้ใหม่ๆหมาดๆเลยคันนี้แต่ตอนนี้ต้องเอามันลงมาก่อนลงมาอย่าดื้อลงมารถกูลงมาลงมาเถิดคือกำลังเอาความรู้สึกตอนนี้ก็คืออันเอาไม้ต่อยหมากม่วงเนาะเออตกลงมาละเอ้ยตำรถกูที่ว้ายสีโปกมาเลยท่านผู้ชมอ่าก่อนอื่นเบิดเราต้องมาฮู้เนาะว่าเราจะแต่งรถคันนี้เราต้องเฮ็ดจั่งใดอ่าก็คือตอนนี้ค่อยปล่อยตัวลิ้นก่อนนี่กระบะซิ่งควันขาวเราจะไปเปลี่ยนควันให้มันเป็นควันดำจั่งคือกระบะซิ่งเนาะตอนนี้เงินของข้อยก็มีศูนย์เลยหมายถึงอยู่ในตนตัวของข้อยแต่ว่าอยู่ในบัญชีก็มีสองล้านแต่ก็น่าจะพอแต่งรถคันนี้อยู่อ่าโจโกซับขึ้นมาเนาะเราก็เข้ามาที่หน่วยโลกแล้วก็เข้ามาวอลสต็อกเข้ามาที่เทอร์ไบคันนี้เลยราคาจะอยู่ที่ล้านสามท่านผู้ชมล้านสามเดี๋ยวเราก็อ่ามาติ๊กตัวนี้เลยมันจะเป็นห้องแต่ง Mark ทู ก็ติ๊กเข้าไปเลยราคา สองแสนสี่หมื่น มันจะบวกขึ้นมาเพิ่มพอดีเป็นล้านหกเราก็ติ๊กก็ซื้อมาเลยล้านหกเนาะท่านผู้ชมกดไปมาเลยเงินเราก็จะไปละอ่าข้อยก็บ่ฮู้นะว่ามันสิไปจอดอยู่ไสสำหรับรถเทอร์ไบของเราเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งที่ไนท์คลับของเราอะเนาะอ๋อลืมบอกไปอ่าก่อนที่ว่าเราจะซื้อรถเทอร์ไบได้เนาะเราต้องมีไนท์คลับก่อนเราจะมาเบิ่งเลยไนท์คลับตัวใดก็เข้ามาตัวนี้เนาะนี่อ่าไนท์คลับนี่เลยของข้อยจะซื้ออยู่ที่ประมาณล้านสี่น่าจะประมาณนี้แหละราคาก็ล้านต้นๆเนาะล้านต้นๆเลยแล้วก็จังมีที่จอดรถเทเลไบตอนนี้ข้อยจะไปเบิ่งเอ้าตามคนซ้ำจะไปเบิ่งในขับของข้อยก่อนว่ารถมาจอดแล้วบ่ะอ๋อมันจะเป็นบอนจอดรถเทเลไบอยู่นี่เลยอยู่ในบอนในขับเราหลังจากเข้ามาเราก็ต้องกดเทเลไบก่อนทีเดี๋ยวเราจะลองขึ้นรถเทเลไบกันจะเอารถออกไปเอาไปแต่งอยู่นอกมีอย่างนี้อ๋ออันนี้มันจะสามารถแต่งรถเทเลไบอยู่ในนี้ได้เลยแต่ข่อยจะบ่แต่งจุดประสงค์หลักของข่อยก็คือเอามานี่แหละขี่ออกไปเลยเนาะ อ่า รถจักรเหาะเอาอยู่ไสวะ เดี๋ยวห้องรถจักรเหาะเฮาก่อน Mark ทู โอเค มันก็จะมาสปอนอยู่ต่อหน้าเฮาเลยเนาะ Mark ทู เนาะ หลังจากที่ว่าเฮามี Mark ทู แล้วเฮาก็สามารถใช้มอเตอร์ไซค์ขับห้องมาได้ เฮาก็คลิกเข้า คลิกตัว M ก่อนอื่นมันก็ต้องสมัครเป็นมอเตอร์ไซค์ขับก่อนเนาะ คลิกเข้ามาตัว M แล้วก็คลิก Enter เข้าไป แล้วมันจะมี เดี๋ยวค่อยจะออกกลับก่อน อ่า เข้าไปเนาะ แล้วมันจะมี Mark ทู ไอชิบหาย อันตอนนี้มันมีคูลดาวน์สี่นาที เดี๋ยวค่อยจะเอา Mark ทู มาก่อน บ่น่าห้องกลับเลยกู คูลดาวน์สี่นาทีเนาะ เราต้องได้ขี่ไปเอาอยู่โรงจอดรถ ซึ่งว่าโคตรไกลเลย
Looking. We'll Q B everything we're doing from there. So, log on when you're ready, and I'll talk you through it.
อ๋อ ข้อยลืมบอกเลยเนาะ สำหรับรถเทอร์ไบนี่ผู้ใดที่ว่าอยากซื้อในราคาสองล้านเนาะ สองล้านแปด เราต้องจะต้องซื้อรถเทอร์ไบก่อน แล้วก็มาเฮ็ดภารกิจที่ว่าอยู่ในนี้ อยู่ในหน้าจอนี้ ให้ครบห้าภารกิจแล้วมันจะปลดล็อกให้ซื้อ อ่า เขาจะแต่งเขาต้องกดนั่งเลยบ่วะ กดนั่งแล้ว กดตัว E วะ บ่ได้ซื้ออีกอันหนึ่งวะ เดี๋ยวค่อยต้องเข้าไปเช็คมันก่อนเนาะ ตัวรูปนี้เกี่ยวบ่วะ อ๋อ ตัวรูปนี้สี่แสนเลยท่านผู้ชม ตัวนี้เงินบ่พอ โอเค เดี๋ยวค่อยจะตัดไปตอนที่ว่าเงินค่อยพอเลยเนาะ แล้วเราจะมาต่อตอนนั้นเลย โอเค เราก็จกโทรศัพท์ขึ้นมาเนาะ ทำการซื้อห้องแต่งรถของเราเนาะ แต่งรถ Mark ทู ของเรา ห้องนี้ น่าจะเป็นสองห้องนี่แหละ น่าจะซื้อ อ่า เราก็บวกเข้ามาเลย สี่แสนเก้า ตีไปห้าแสนเลยแหละ อ่า อันนี้มีหยังวะ สั่งมาเนาะ ต้องสนใจ โอเค หลังจากซื้อแล้วเราก็จะได้ต่อ เข้าไปในรถวะ อ่า รู้สึกคือว่าตอนนี้เราอยู่บนคนหลายๆ แบบเสี่ยวที่มันจะฆ่าเราเนาะ เดี๋ยวค่อยเอารถไปจอดอื่นก่อนซะ จะถึกเกียน ถอยเข้าไปไว้ในในก่อน อันตรายเนาะ จอดอยู่กลางทางเพอเจอนะ นี่ไว้ในก็จะจะปลอดภัยหน่อยนึงเนาะ โอเค เข้าไปในเลย โอเค หลังจากเข้ามาแล้วมันก็จะมีห้อง อ่า หน้าจออีหยังวะ วัดบูธวะ คืออันแบบพวกรถแข่งเขามักเอาขึ้นไดโน่แล้วมันจะมีตัววัดนะ แล้วจะเป็นตัวแต่งรถคันนี้แหละ เขาก็กด F เข้าไปนั่ง ทำการกดกด E ไปเลยเนาะ กด E เพื่อแต่ง กด E โอเค อาร์เมอร์ของเขาจัดติดไปเลยนะผู้ชม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มีอย่างวะ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของสีบ่อ่า เป็นลายว่าติ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวฝาสูบเนาะ โคตรรำคาญเลยอันตัวหนังสืออยู่เทิงนี่นะ มันขึ้นมาสแต็กวะ ตัวนี้จะเป็นสูบรถเนาะ อ๋อ ตัวนี้มันจะเกี้ยงๆขึ้นมา แม่นบ่หัวสูบบ่หรือว่าปากคาบิว อาจจะอย่างจักอย่างแหละของเครื่องยนต์ของมัน แต่งไปเลยของเราก็ซื้อไปเลยเนาะ จัดไปทุกอย่าง ตัวนี้ก็เครื่องพวก Engine เอาเลเวลสี่ไปเลยเนาะ จัดมาเลยเลเวลสี่ ตัวนี้มีหยัง อ๋อตาไฟเราต้องเอา แอล อี ดี บ่ฮู้ว่ามันจะได้ใช้บ่สำหรับรถคันนี้ ตัวนี้ตัวนี้มันอ๋อลายเป็นลายบ่ ก็มีหลายลายเติบเนาะเดี๋ยวเราจะไปแต่งสีมันก่อนนี่ประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นสอง ตัวนี้ว่าได้เรื่องสีเนาะ อ่าจะเอาสีหยังดีวะ เอาแบบต้องต้องตาหน่อยนึงนะ สีหยังดีท่านผู้ชม สีเขียวบ่ อ๋อเดี๋ยวค่อยจะไปเบิ่งลาวาเลสก่อน ค่อยมักสีลาวาเลสมันแจ่มดีอ่าอยู่ที่บ่มีลาวาเลสวะ ใส่ว่าลาวาอยู่ไสวะ สีทะเลเว้ย สีทะเลก็แจ่มคือกันเด้ ลาวาเลสบ่ได้อยู่หมัดนี่บ่บ่ได้อยู่นี่บ่เอาสีตัวนี้เป็นสีคนรวยเนาะ ตัวนี้เป็นสีที่สอง อืมเอาสีอย่างดีโอ้โหตัวนี้เขียว สุดเขียวเลย เดี๋ยวเขาจะเอาโซนสีตัวนี้เอาเป็นสีทะเลเมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ปะสีทะเลอ่าตัวนี้เลย จัดมาเลยสีทะเล ตัวนี้จะเป็นสีที่สองเนาะ สีสองนี่ข้อยคิดว่าคาดดำดีป่าวะ อ่ะมันบ่ให้คาดดำเนาะเอา สีใดดี สีอะเลื่อมๆดีแล้วก็ส่วนต่อมาคืออีหยังนี่ อันนี้มีหยัง อ๋อมันจะมีสีแทรก อ่าสี ทะเลต้องเอาแทรกดำบ่หรือว่าแทรกขาว อ่าแทรกขาวซะเนาะ โอเค ตัวนี้สีที่สามมีหยังวะอ๋อโลโก้คูบ่ต้องใส่ดอก บ่จำเป็น มันขายได้เท่าไหร่วะชิบหายขายได้สองล้าน อ่าตัวนี้จะเป็น ปืนที่ว่าติด ระเบิดเนาะมันจะเป็นปืนกลติดระเบิดแต่ตัวนี้จะเป็น homing missile เนาะเขาจะเอา homing missile แหละ homing missile คักสุด อ่าเมิดระบบวะ เดี๋ยวแต่งลายบ่ อันนี้มีหยังข้อยยังงงอยู่มันคือบ่เปลี่ยนหยังเลยวะ อ๋อตัวนี้จะเป็น เรื่องของควันเนาะ เอาสีบลูบ่ โอเคสีนี้แหละ ที่จะเป็นลายวะลายลายตัวนี้ โอเคเอาลายดีบ่วะหรือว่าบ่ใส่ดี ลองเลื่อนๆเบิ่งเนาะตัวนี้ถูกใจเราก็จัดแม่นเลย ลายนี้ยังล็อกหลายตัวอยู่ อืมข้อยคิดว่า น่าจะบ่ใส่ลายดีกว่าเนาะ โอเคน่าจะหมดเพียงเท่านี้ละออกไป มาเอา อ้าวเซิร์ฟคนคือรุดหลายแท้ ชิบหายเกิดอะไรขึ้นกับเซิร์ฟ เดี๋ยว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 ใครมาปั่นแถวนี้วะ ล็อกเป้าแมนเลยล็อกเป้าแมนเลย ใส่เพเยอร์ใส่เจียนแมนหมดเลยนะ ลองของเนาะปลาเฮา อืมอืมอืมระเบิดเออเออนี่สี่ควันของเขาแกมหมดแล้วครับผู้ชม เขาไประเบิด player ก่อน ระเบิดบักยูรวมยำอยู่เสร็จละ ตายไป เฮ้ยมันคือบล็อกคนวะ อืมตายสมน้ำหน้า คิดจะซ่ากับอ้ายวะน้อง คิดแล้ว ระเบิด เฮ้ยรถมันกัดกระสุนวะ เดี๋ยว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 ก็ยิงบ่เข้า เฮ้ยท่านผู้ชมมันคือกัดกระสุนสิวะ โอ้เจอโปแล้วท่านผู้ชม ไปก่อนค่อยบ่อยู่ละเจอโป ออกเซิร์ฟโดยด่วนเลยค่อย บ่อยู่ละค่อยบ่อยู่ละเอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะจบไปเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเจอโปพอก่อน สำหรับการแต่งรถก็มีเพียงเท่านี้แหละ แต่งรถ Mark ทู ของเราเนาะ โอเคถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวบ๊ายบาย